ช่วงนี้ซัมเมอร์แล้วละค่ะแฟชั่นก็กำลังมาแรงนะคะ
อืม
โดยเฉพาะแฟชั่นฤดูร้อนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แบบที่เราสามคนแต่งตัวเป็นสีสันซัมเมอร์กัน
ถูกต้อง ใช่ก็กลัวว่าจะจืดไป
สีสันมากจัดจ้านมาก
ล่าสุดนะคะทางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลค่ะ แล้วก็ Vogue Thailand ก็ได้จัดแฟชั่นโชว์สุดอลังการนะคะ
ค่ะ
กับคอนเซปต์
อืม
Summer in the City นั่นเองค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
อืม
รวมถึงได้ร่วมงานกับแฟชั่นชั้นนำระดับโลก ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรามีมาฝากกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เจนสุดานะคะสำหรับแบรนด์เจนสุดาเนี่ยเจนก็เน้นที่ทำเป็นลูกไม้แล้วเอามาตัดต่อเรียงร้อยกันให้เป็นเหมือน pattern ใหม่เป็นลายใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะมีความแบบความโปร่ง ความอ่อนช้อยของในแบบของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกเต็มที่ได้กับสีสันได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วคอนเซปต์ของงานก็คือ Central Summer นะครับ collab กับ Vogue นะครับ จริงๆแล้วผมก็ Summer เหมือนกันนะครับ แต่เป็น Summer in New York ครับ แต่คนไทยที่ไปอยู่นิวยอร์กที่รู้สึกยังหนาวอยู่ ผมจะชอบทรงประมาณ earth earth tone แล้วก็พยายามจะ mix ให้มากที่สุด เสื้อตัวนี้กางเกงตัวนี้รองเท้าอันนี้เอามา mix กันมาเป็นแบบหนึ่งชุดหนึ่งวันอะไรแบบเนี้ยครับ
โห ต้องบอกเลยนะคะว่ากระเป๋าตังค์ผมนี่สั่นเลยครับต้องบอกเลยว่าปังๆ
อืม
แล้วก็น่าช้อปปิ้งมากเลยนะคะ หน้าร้อนนี้อย่าปล่อยให้ตัวเองจืด เราต้องเพิ่มสีสันให้กับชีวิตนะคะ
ค่ะ
ชอบแบรนด์ไหนก็ตามไปช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ